สวัสดีครับ พามาชมบาสวัยรุ่นนะครับ บาสวัยรุ่น วันนี้ลืมเอาขาตั้งกล้องมา สั่นๆหน่อยนะครับ คิวผมเล่นไปแล้วนะเมื่อกี้ เกมไปแล้วนะครับ 15 นาทีก็ออกมาพักนะครับ ให้พี่ๆเขาได้เล่นบ้างนะครับ ใครสนใจมาจองสนามเล่นบาสกันได้นะครับสำหรับ FC เดี๋ยวเราจะจัด meeting เล่นบาสกันดีกว่านะครับ สนามสบายใจนะครับ อยู่ตรง สี่แยกคปอนะครับ ติดกับ ฐานทัพอากาศนะครับ แถวสะพานใหม่ดอนเมืองนะครับ มาดูพี่จอห์นทราโวต้านะครับ พี่ผมลืมชื่อพี่เขา เอาครับ รุ่นใหญ่อัดกันครับ เดี๋ยวรุ่นเด็กรอก่อนนะครับ เราจะเล่นกันถึงประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็จะมี ลูกค้าเข้านะครับ เข้ามาจองสนามครับเนี่ยครับ ติดต่อกับ ผู้จัดการเก่งนะครับ พี่เก่งครับ ประชาสัมพันธ์สนามหน่อยครับ
มาเลยครับมาเลย วันธรรมดายังว่างอยู่ครับ
โอเคนะครับใครสนใจนะครับ มาเช่าสนามสบายใจนะครับ
8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับวันธรรมดา
วันธรรมดานะครับ8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มมาก็ง่าย ๆ ครับ รถไฟฟ้า ปลายทางสถานีคูคตก็ได้นะครับ เราให้ดูบรรยากาศ นะครับ ก็มีการ ส่ง swab นะครับ ATK test ก่อน จะเข้าสนามนะครับ ก็คือส่งกันในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็ ส่งผมก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 มานะ เมื่อวันศุกร์ หมอบอกงดออกกำลัง1 อาทิตย์นะครับ นี่2 วันเอาซะแล้ว <laughs> เข็ม 3 ผมได้ไฟเซอร์นะครับ สารวัตรหมีวางไม่ลง ไปครับพี่จอนทาวต้าครับ จังหวะเปลี่ยน speed ใช่ไหมก็คือเปลี่ยนจาก เกมรับเป็นเกมรุกนะครับ ก็เน้น วิ่งไปในที่ว่างนะครับ จะเป็นฉีกออกข้างหรือเข้าตรงกลางก็ได้นะครับ ในตำแหน่งที่ว่างนะครับ ถ้าพื้นที่มันโล่งเพื่อนเห็นเพื่อนก็จะสามารถส่งให้เราได้นะครับ การเล่นบาส full court มันก็มีพื้นที่เยอะนะครับ เกมค่อนข้างตึงนะครับ 12 เท่ากันครับ ตอนนี้สูสีครับ เกมค่อนข้างตึงเครียด ขออนุญาตจิบน้ำ นะครับ ก็ ทีมผู้สนับสนุนนะครับ เจ๊เคงนะครับ คุณเชียงจิ๋วเจ้าแรกประเทศไทยนะครับ PP Design นะครับ ชุดบาสนะครับ CNX Engineer นะครับ น่าจะมาจากเชียงใหม่เนาะ แล้วก็มี ทางนู้นเป็นป้าย บาสทอนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้มาทำคลิปสอนบาสที่นี่นะครับ พี่เล่นไปแล้วใหญ่ เล่นไปเกมที่แล้วแล้วก็พักไง ก็ออกมานั่งพักแล้วก็เดี๋ยวรอเกมต่อไป ตอนนี้ให้ รุ่นวัยรุ่นเขาเล่นกันก่อน คนแก่อย่างเรารอทีหลัง ชื่อรายการนี้ชื่ออะไรครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้แข่งนะครับ อันนี้เล่นกันซ้อมปกติครับ จะเป็น พวกพี่ๆที่เขา ทำงานแล้วนะครับ มาเล่นบาสกันสนุกๆครับ ไม่ได้แข่งครับ ก็ จะเป็นทีมเจ้าของสนามเนี่ยครับ ชมรมบาสสบายใจนะครับ เขาเล่นกันนัดกันมาเล่นนะครับ แล้วก็หลังเที่ยงก็น่าจะมีลูกค้าจองไว้นะครับ ก็ต้องให้ลูกค้าหลบให้ลูกค้านะครับ ที่จองใช้สนามไว้นะครับ อย่างเมื่อวานเป็นกิจกรรมเนี่ยครับ มือเดียวโอ้โหสุดยอด เมื่อวานมีบาส Academy แข่งนะครับ U12 เนาะ ใครได้ดูก็เพจอาจารย์เดฟนะครับ ไลฟ์สดไว้ อ๋อ ยังตึงอยู่ครับ 16 เท่า 10เท่าไหร่ 16-14 ครับ ใช่ครับ นัดกันเพื่อนฝูงครับผม แต่ว่าเป็นพี่ๆที่เป็นรุ่นใหญ่ครับ ก็นักธุรกิจนักหัวหน้า CEO ผู้บริหารนะครับ ก็อนาคตแล้วครับ <laughs> ถ้ายังเล่นไหวนะครับ มาครับ 16 เท่ากันครับ เหลืออีก 4 นาที เอาละครับ เรียบร้อยไหม พี่หมีมาเอง พี่หมี พี่หมีว่าไง พี่หมี พี่หมีไม่ยิงครับ ตอนนี้มีใครไปซื้อเคอรี่ 9มาใส่แล้วมั่งมาเล่าให้ฟังหน่อย เป็นไงบ้างครับ ผมไปลองมาแล้วถือว่าโอเคเลยนะ หน้าใส่สวยเลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ทันยุคทันสมัย แต่ยอมแลกด้วยความจ่ายแพงกว่านะครับ เพราะว่าราคา 5,000 กว่าบาทยังไม่ลดนะ ตอนนี้ก็ รองเท้าออกใหม่ที่เห็นน่าสนใจตอนนี้ก็คงเป็นเคอรี่ 9ครับของประเทศเรานะ แล้วก็น่าจะเป็น เดมนะครับ เดม 8 หรือเดม 7 เดมตัวล่าสุดอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเดมเท่าไหร่ละ ที่เพิ่งมานะครับ ส่วนเชยังออกมาสักพักแล้วก็เป็นรองเท้าที่ดีนะครับ สำหรับคนชอบ low cut
ไม่จริงๆอ่ะของพี่เนี่ย เนี่ยพี่ไว้ตรงนี้ของพี่ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เมืองไทยอ่ะนี่อันนี้ได้นะ เพราะว่าอาจจะทั้งลูก อ๋อ เฮ้ย